รัฐบาลยืนยันได้แน่นอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ต่อราย จะเข้าสู่ที่ประชุม นบข. เร็วๆ นี้ และเสนอต่อ ครม. คาดจบภายใน 1-2 สัปดาห์ แย้มปีหน้าเตรียมยกเครื่องบริหารจัดการเรื่องข้าวใหม่ เพื่อให้ชาวนาได้มีข้าวคุณภาพสูง หลุดพ้นจากวงจรเดิม กรณีโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 ที่จะให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ รวมไม่เกิน 20,000 บาทต่อราย ยังไม่ได้เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ เนื่องจากต้องผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ และยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องของชาวนาที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากน้ำท่วมว่าจะทำอย่างไร นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ราคาข้าวขณะนี้ราคามีแนวโน้มที่ตกต่ำ ซึ่งเงินช่วยเหลือนี้มีความสำคัญในการประกอบอาชีพของชาวนา รัฐบาลไม่ได้ละเลย และได้มีการรับฟังปัญหา รวมถึงประชุมกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม นบข. หลังจากนั้นเสนอต่อ ครม. คาดว่าจะจบภายใน 1-2 สัปดาห์นี้แน่นอน โดยเงินที่จะนำมาจ่าย 1,000 บาทต่อไร่จะใช้กลไกของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นหลัก เนื่องจากมีความพร้อมกว่าและมีประกาศการในการช่วยเหลือเรื่องของข้าวเปลือกมาโดยตลอด พร้อมยืนยันว่า ธกส. มีสภาพคล่องที่เพียงพอและไม่ต้องขยายวงเงินการใช้จ่ายตามมาตรา 28 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง ซึ่งอยู่ที่ 32%นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงการคลัง ได้ร่วมกันหารือมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมีรัฐมนตรีหลายท่านได้ลงพื้นที่ และได้รับเสียงสะท้อนจากชาวบ้านว่ายังกังวลใจเรื่องนี้อยู่มาก ยืนยันว่าเงินชดเชย 1,000 บาทต่อไร่ รัฐบาลจะยังคงให้ชาวเกษตรกร แต่ขอให้เคลียร์รายละเอียดให้เสร็จก่อน และจะนำเข้าที่ประชุม นบข. ครั้งหน้าโดยเร็วที่สุด เตรียมรอการอัปเดตอีกครั้งนะคะว่าจะมีการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทวันไหน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ